Ford Raptor ครับ ป้ายแดงเลยครับ ที่สำคัญปี 2023 นี่เองครับ รถคันนี้ ยังเจ้าของยังไม่ได้ใช้เลยครับ เป็นปี 2023 ที่สำคัญก็คือเป็นเครื่อง diesel ครับ ปกติจะเป็น Raptor Next Gen เบนซิน แต่ตัวนี้เป็น diesel ครับ ได้ข่าวว่าเบรกตัวนี้เป็นเบรกเทพครับ ชุดหนึ่งเป็นแสนเลยครับ ทั้งจานเบรกอะไรด้วยน่าจะมี200,000ขึ้นนะครับ ป้ายแดงอย่างนี้ ไมล์เท่าไหร่เนี่ย เดี๋ยวขอดูไมล์หน่อยสิ ของเขาดีจริงๆ โอ้โห คงไม่มีบุญได้ขับกับเขา สวยจริงๆ สวยยันตาไฟเลย ดูสิเนี่ย พลาสติกยังอยู่เลยครับ กลิ่นใหม่นี่หอมโชยมาเลยครับ เดี๋ยวลองติดดูไมล์สิ ว่า ไมล์เท่าไหร่ ดูตรงไหนนะ กดไม่เป็น อ๋อ อยู่นี่เอง โอ้โห200 กว่าโล ท่านผู้ชม ตายแล้วเจ้าของรถยังไม่ได้ใช้เลยครับ โอ้ อะไรเนี่ย diesel โอ้ Raptor เนี่ยมันสวยจริงๆ โอ้โห แต่งเสร็จแล้วก็2 ล้านกว่าครับ ไม่เคยผ่านงานช่างที่ไหนมาก่อนนี่แบบนี้ ง่ายขึ้นครับ ความยากก็ตรงนี้นะครับ เนี่ย เรดาร์นะครับ ถ้าตัวเบนซินยังมีกระจังไฟฟ้า เฮ้ย ไอตัวนี้เหมือนจะไม่มีแฮะ ถ้าไม่มีก็ง่ายขึ้น เฮ้ย ส่องเข้าไปใกล้ๆแล้วเห็นอินเตอร์ชัดเลย เหมือนจะไม่มีกระจังไฟฟ้า ไอตัวนี้ที่น่ากลัวคือกระจังไฟฟ้านะครับ อยู่ตำแหน่งวินพอดีเลย